สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ โอ้ มาดูรถไถครับ รถไถอะไรเนี่ย รุ่นอะไรเนี่ย อะไรเนาะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวถามคนขับก่อน ถามพี่พ่อก่อน รุ่นนี้ยังเนี่ย <laughs> พ่อใหญ่มัน นะพี่น้องนี่แหละครับ ใส่โรตารี่ครับ หรือว่าจอบหมุน เสียมหมุนหรือว่าจอบหมุนนั่นเลย น่าจะจอบหมุนครับ ภาษา ช่างภาษาอะไรล่ะเขาเรียกกัน โอ้รุ่นนี้ไอ อะไรนะจำไม่ได้ ใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผม รถนอกครับ รถนอกรถจีน อะไรนี่ น่าจะ คล้ายๆกันกับฟอร์ดครับ เห็นลุงแกพูดว่าน่าจะใช้ตัวเดียวกันนะได้ยินคร่าวๆบางตัวนะครับ ก็ไม่ได้ เป๊ะเสมอไป ก็เทียบรุ่นเราครับ นอกครับของนอกแกะกล่องใหม่เลย แต่ว่าใช้งานอยู่ในไทยหลายปีแล้วครับรุ่นนี้ นี่ อามัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ รุ่นนี้ยังก่อนเนี่ยรุ่นนี้ยังก่อนเนี่ย โว้โห <laughs> โอ้ คนขับก็ไม่รู้ครับ แล้วผมจะรู้ไหมเนี่ย ปั่นนาครับหว่านข้าว โอ้โรตารี่มันเล็กไปไหมเนี่ย เรียกโรตารี่นะครับที่จอบหมุน ดีเว้ยรุ่นนี้โรตารี่ มันเป็น เพลาหมุนตัวกลางเลยตัวนี้ไหม มันไม่มีอยู่ข้างๆอู้ ถอยทำไมช้าจังเลย อู้ เดินหน้านี่เร็วครับถอยช้ามากเลย เอ้า โอ้หมุนแยกอิสระด้วยโอ้แกเข้าเกียร์มั้งเนี่ย เอ้าไม่ใช่ว่ะ หรือว่าไงเนี่ย เอ้า งงครับ โอ้ทางนู้นรถใหญ่ครับ รถเจียดเดอร์ พอหานครับ เอาดูตอนถอยนั่น หรือว่าไม่เร่งเครื่องวะ จอบแยกอิสระครับขนาดเหยียบคลัตช์ยังไม่หยุดหมุนเลย หมดแดงกัด ควายหมดแดงโอ้ ตาย X704 อะไรเนี่ย UTO YTO หรือว่าอะไร โลโก้ยี่ห้อ คล้ายๆกับไอ้อะไรนะรุ่น อะไรวะ ผมก็จำชื่อไม่ได้ อะไรวะรถอะไรวะเฮ้ย คือลืมเถอะวะ มาดูครับ โอ้ใส่สโลเลย เอ้า โอ้รุ่นนี้ยังก่อนเนี่ย บ่ฮู้จัก <laughs> ของจีน ถามทีไรแกก็บอกไม่รู้ ซื้อมาจากนอกครับ โรตารี่แบบนี้ดีเว้ย นี่ครับยี่ห้อ เอามันเป็นเกียร์แบบไหนเนี่ย มันเป็นเกียร์แบบไหน มันใส่บด เอาไปเลยเด้อ โอ้คือดีแต่ว่า ไม่ต้องหยุดรถเลยครับ สับสโลแล้วก็สับเกียร์กระต่าย เอาคือดีเถอะวะ โอ้ สุดยอดเลยครับ ราคาถูกด้วยนะครับ รถรุ่นนี้ 3 สูบครับ ไม่ใช่ 4 สูบนะครับ ใหญ่มากเลยนะ ใหญ่เท่าๆกับ ถ้าเป็นฟอร์ดเป็นนิวฮอลแลนด์น่าจะรุ่น ห่วย ว่ามันสิรุ่น 90 แรงนู่นเลยนี่ ใหญ่มากเลยครับ ตัวนี้ โอ้ ไม่กลัวติดลมเลยครับ ดู ลงน้ำมีน้ำนิดหน่อย ป๊าด เราคือว่าย่านลมว่ะ สุดยอดจริงๆเลย มันน่าลุ้นมากเลยนะครับเนี่ย ดูสิครับ เอาใครรู้รุ่นยี่ห้อเดี๋ยวก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ แถวไหนใช้บัตรกันบ้างครับรถรุ่นนี้ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่ครับ พอดีขับรถผ่านมาก็เลยจอดถ่าย ก็ไม่ได้ศึกษาไม่ได้เตรียมการมาครับ เห็นรถรุ่นแปลกๆ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับทุกท่าน เดี๋ยวจะไปเสิร์ชหาก่อนนะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ จะเจอกันคลิปหน้าครับ หาที่เด็ดก่อน ข้างๆนี่เขาทำ ขุดลอกบ่อครับ บ่อสระโครงการสระอะไรล่ะ สระขนาดใหญ่อ่างเก็บน้ำครับ แม่มีทีเด็ดฟูโซ่ติดลมไม่ได้ไปถ่ายครับ พลาดเลย เจ้า10 ล้อครับเอาลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ โอ้ไม่กลัวหลมเลยเว้ย ถ้าแกถอดใบมีดด้านหน้าออกจะเลี้ยวง่ายนะเนี่ย อ่ะ โอเคครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ